สุขภาพจิตใจ ลูกรัก เมื่อพูดถึงเรื่องสุขภาพ เรามักจะนึกถึงแต่สุขภาพร่างกาย นึกถึงแต่ความแข็งแรง ความไม่มีโรคของร่างกาย ความจริงสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกับสุขภาพร่างกาย จิตใจที่มีสุขภาพดีจะปลอดโปร่ง แจ่มใส ไม่ขุ่นมัว ไม่หงุดหงิดและฟุ้งซ่าน ซึ่งสมัยนี้เขาเรียกว่าไม่เครียด การรักษาสุขภาพจิตให้ดีจึงจำเป็นมาก สุขภาพจิตจะดีได้ก็ด้วยการรักษาอารมณ์ให้ดี อย่าให้อารมณ์เสีย สิ่งที่จะทำให้อารมณ์เสียนั้นมีมาก ผ่านมาทางตาบ้าง ทางหูบ้าง วันหนึ่งวันหนึ่ง คนเรามักจะรับอารมณ์ร้ายๆร้อนๆ เข้าไปไว้ในจิตใจ กันคนละมากๆ แล้วเก็บสั่งสมไว้เรื่อยๆ จนกลายเป็นกองขยะอารมณ์อยู่ในจิตใจ คนที่มีขยะอารมณ์อยู่มาก สุขภาพจิตก็จะเสียไปมาก คนที่มีสุขภาพจิตเสียมาก ก็มักจะมีอารมณ์เสียบ่อย หงุดหงิดง่าย กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ไปโดยไม่รู้ตัว วิธีป้องกันมิให้สุขภาพจิตเสียก็คือ อย่าไปรับรู้ เรื่องภายนอกให้มากนัก หากจำเป็นต้องรู้ ก็อย่าไปรับมาเก็บเป็นอารมณ์ทั้งหมด รู้ก็ทำเป็นไม่รู้เสียบ้าง เห็นทำเป็นไม่เห็นเสียบ้าง เอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียบ้าง ทำแบบที่ท่านสอนไว้ว่า ปิดตาทั้งคู่ ปิดหูทั้งสอง ปิดปากเสียบ้าง นอนนั่งสบาย ก็ได้ ทำได้ดังนี้จิตใจจะปลอดโปร่ง เพราะปลอดมลพิษ อารมณ์ภายนอกก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่ใส่ใจ เก็บเอามาเป็นอารมณ์ สุขภาพจิตก็จะดี เพราะไม่เครียด ไม่มีวิตกกังวลอะไร